สวัสดีพี่ๆน้าๆที่มีใจรักในการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่องช่างหลอยฟิชชิ่ง channel วันนี้ผมได้มาเปิดไม้ใหม่นะครับ เป็นไม้ธรรมชาติ ผมตั้งชื่อว่าไม้ใต้สะพานนะครับ แล้วฝากขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ช่องตกปลาเล็กช่องนี้นะครับ ขอบคุณครับ และฝากกด ติดตาม ช่องตกปลาช่องใหม่ช่องนี้ด้วยครับ แล้วก็ทำเมนูแบบบ้านๆนะครับ จะทำลงเป็นกับข้าวนะครับทำลง ใน YouTube นะครับ แล้วฝากขอบคุณผู้ติดตาม เจ็ดสิบ คนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เราไปชมกันว่าเราจะได้แต้มกันหรือเปล่านะครับ เพราะเรา เปิดไม้ใหม่นะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ คันที่ผมใช้นะครับ มีเก้าฟุตเหมือนเดิมครับสองคันแล้วก็เจ็ดฟุตสองคันนะครับ ไปดูว่าเราจะได้แต้มกลับบ้านกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่า สี่ห้า วันที่ผ่านมาผมก็ได้ไป ตกปลามาหลายหมายนะครับ แต่ว่าไม่ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่นะครับ เลยไม่ได้ลงคลิปเลยครับ เลยไม่มีคลิป ให้พี่ๆน้าๆเพื่อนๆนักตกปลาได้ได้ชมกันนะครับ ฝากด้วยครับ ไปติดตามชมครับว่าเราจะรอดแห้วกันหรือเปล่า ไปครับ เยี่ยม บรรยากาศรอบๆหมายครับ สำหรับสูตรเหยื่อที่ใช้มันก็เหมือนเดิมนะครับ เป็น เหยื่อสุดยอดหนึ่งเหมือนเดิมครับ ลองดูว่า ไปมาหลายหมายแล้วครับ แต่ยังไม่ เปรี้ยงป้างเลยครับ ฝากด้วยครับ สูตรเหยื่อสูตรนี้ครับ ไปดูบรรยากาศรอบๆหมายนะครับ สะพานนะครับ เรียกว่าไม้ใต้สะพาน ออกจากตัวตะการมาประมาณหลายโลนะครับ วันนี้ผมเดินทางมา สามสิบสี่สิบโลได้นะครับนี่ ขี่มอเตอร์ไซค์ล่อมาเรื่อยๆครับ กว่าจะได้ลงเบ็ดก็ เป็นเวลา กี่โมงแล้วไม่รู้นะครับ เป็นเวลาสิบโมงกว่าแล้วนะครับ สิบโมงนะครับ ดังสักทีเถอะลูกเอ้ย วันนี้ ผมลอง ดูเม็ดโฟมนะครับ เพราะว่า ทำไมปลาไม่ค่อยกินนะครับ ที่แท้ ตัวเบ็ดมันไม่ค่อยลอยนะครับ เป็นเพราะปัญหาเม็ดโฟมครับ ซื้อมันไม่มันไม่มีครับ เลยเอามาใช้ลองดูมันต้องใส่สองเม็ดนะครับ เม็ดเดียวไม่ลอยนะครับ นึกว่า สามสี่สามสี่ห้าวันนะ ผมก็ไม่ได้ลองนะครับ มีแต่ลงเบ็ดลงเบ็ดอย่างเดียว เช็คด้วยนะครับ เม็ดโฟมครับ การรอบไม้ก็ เหมือนเดิมอยู่ครับ แต่ว่าอากาศก็ร้อนมากนะครับวันนี้ เลย ติดตามครับ สวัสดีครับ โอ้เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ สงสัยจะโดนตัวใหญ่นะครับ ถ่ายคลิปไม่ทันครับ ไม่ได้กดโทรศัพท์ครับกดถ่ายไม่โดนครับ เบ็ดง้างเลยครับ ตัวเบ็ด ตัวเบ็ดของที่ผมใช้ง้างเลยนะครับ อุ้ย เบ็ดง้างเลยครับ ถึงขั้นเบ็ดง้างเลย นู่น เบ็ดที่ผมตะขอเบ็ดที่ผมใช้นะครับง้างไหนละไหนละตกไหนนะครับ พลาดไปได้ยังไงครับช็อตนี้ ดูครับเบ็ดง้างเลยครับ ตัวเบ็ดผมง้างเลยนะครับ อุ้ย แสดงว่าตัวใหญ่มากนะครับ ตัวนี้นี่ เอา เราก็ยังมีความหวังนะครับสู้กันต่อไปครับ ไปดูว่าจะอยู่หรือเปล่าครับติดแล้วครับ เข้าต่อครับ ไม่น่าเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ อุ้ย เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เข้าต่อแล้วครับ ไม่น่าเลย เดี๋ยวรอว่ามันจะออกหรือเปล่านะครับ โน้มเลยนะครับคันเมื่อกี้ปุ๊บลงเลยนะครับ อ้าวมีความหวังครับแต่ว่าผมว่างานนี้ <laughs> คงยากแล้วครับ ถ้าอย่างนี้เพราะว่า ตอไม้อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะครับไม้ตรงนี้ ไม่มีที่ลงนะครับ เข้าตอเรียบร้อยครับ สองที่แล้วครับวันนี้ ไปดูว่าจะออกหรือเปล่านะครับ เห็นทีผมต้องตัดสินใจให้เบ็ดขาดนะครับ โอ้ยผมรอนานแล้วครับ ไม่ขึ้นนะครับ ขาดแล้วครับ มีตอไม้ครับตรงนี้ โดนเข้าไปครับ เข้าขอบนนะครับนี่ เข้าขอบนนะครับ เม็ดโฟมหายเลยครับ สองทีแล้วครับ ผมมีโอกาสได้สองทีแล้วแต่ว่าเอาขึ้นไม่ได้นะครับเอาไม่ได้ครับ ไปดูว่าจะเป็นปลาอะไรครับนี่ เห็นว่าคลองเงียบๆอย่างนี้สุดยอดนะครับนี่ ปลามีไซส์นะครับ ถ้าอย่างนี้ปลามีไซส์ ทำยังไงดีนะครับ มันลงเบ็ดยากจังเลย ไปที่เดิมหรือเปล่า ลองดูนะครับ จัดไปฝั่งนู้นเลยครับ มันตีเกือบข้ามฝั่งนะครับเมื่อกี้ ฝั่งนู้นเลยนะครับ ต้องเปิดเบรกไว้ด้วยนะครับ มีปลาขึ้นมาอยู่นะครับตรงไกล พลาดไปสองทีครับ ไปลุ้นกันต่อครับว่าเราจะ ได้แต้มกับไม้นี้ไหมครับ ถือว่าเป็น นี่เป็นหมายที่ดีครับ เพราะว่า มีปลาเข้ามากินสองทีแล้วครับ ตัวใหญ่ด้วยครับ แต่ว่ากินแบบ วืบเลยนะครับ เสียงกระดิ่งไม่ไม่ไม่นั่นเลยนะครับ แต่ว่าคันเบ็ดที่กุ๊บเลย ลากเลยนะครับ ตอนนี้ผมเปิดเบรกไว้แล้วครับ มืดเลยครับ เมื่อกี้แดดนะครับ ตอนนี้มืดตื้อๆเลยครับ ผมก็มีอุปสรรคหลายอย่างนะครับ มีตอไม้ ตอไม้นะตรงนี้ครับ ตรงนู้นแถวนู้นมันรกนะครับ ลงไม่ได้ หรือผมต้อง เจ็บลงไปอีกหรือเปล่า แล้วก็มีสายไฟของชาวบ้านด้วยครับ ตรงนี้ เลยไปไม่ได้นะครับ แต่ว่าปลา นี่มีปลาซิวเต็มเลยครับ บุ๊บบุ๊บบับบุ๊บบับเดียวเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยง สิบห้านาทีนะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนเหยื่อเป็นไม้ที่สามแล้วนะครับ เหยื่อไปเป็นสามไม้นะครับ ลงไม้ที่สามนะครับ แล้วก็เหยื่อของผมก็จะได้อีกประมาณ อีกชุดหนึ่งนะครับ ถ้าอย่างนั้น มันก็จะเข้าประมาณ บ่ายสองนะครับ เพราะว่าเหยื่อผม ก็ใช้มาหลายไม้แล้วครับ ที่ผมหมักไว้นะครับ เพราะว่ามัน ก็ มันมันจะหมดนะครับ <laughs> หมดจริงๆแล้วครับ ทีนี้ ผมต้องไปซื้อมาใหม่นะครับ นี่ไม้สามนะครับ ไม้สามก็ยังไม่มีอะไรเลยครับ เพราะหลังจากโดนที่เราโดนไป ไม้แรกสองทีนะครับ ไม้สองก็ไม่ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งก็ไม่เข้าครับ ไม้สามไปดูกันไม้สามว่า จะเป็นอย่างไรครับ ติดตามชมครับ สี่นะครับ เปลี่ยนเหยื่อลงไปไม้ที่สี่เรียบร้อยแล้วครับ ไปดูกันอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้ายังไม่ เข้าผมก็ต้อง เก็บของกลับบ้านนะครับ เพราะว่าเหยื่อผมหมดนะครับ เหยื่อมันน้อยนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ซื้อใหม่เลยนะครับ ผมใช้ไปหลายหมายแล้วครับ ห้าวันที่แล้วผมก็ <laughs> ลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่มันได้แค่สี่ไม้นะครับ ไม้ละชั่วโมงครับผมลงสี่ชั่วโมงนะ ถ้างั้นผมนั่งมาต้องสี่ชั่วโมง เดี๋ยวไปดูกันครับ อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ฝากด้วยครับ ช่องช่างหลอยฟิชชิ่ง channel ครับ ถึงเราจะตกปลาไม่ได้นะวันนี้เราก็ ยังมี ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีอยู่นะครับ เพราะว่าเข้ามาสองทีนะครับ เข้าต่อ ทั้งสองทีแล้วนะครับ ครั้งแรกเบียดง้างเลยนะครับ เพราะว่าผมเตรียมของอยู่ยังไม่ได้ ถ่ายคลิปนะครับ โดนเข้าไป แล้วก็ถ่ายไม่ทัน มันถ่ายไม่ทันนะครับ กดไม่โดนนะครับ กดโทรศัพท์ไม่โดนนะครับ ฝากด้วยครับ ผมโอกาสหน้าผมต้องมาซ้ำใหม่แน่นอนครับ หมายนี้ เพราะว่า โดนเข้าไปสองทีแล้วก็ไม่เข้าเลยนะครับ ต้องเป็นปลาใหญ่แน่นอนเลยครับ รอไปอีกหนึ่งชั่วโมงครับ ครับไปติดตามกันครับ สำหรับ การออกหมายของผมในวันนี้นะครับ ก็มีปลาเข้ามาสองทีนะครับ แต่ว่าติดต่อนะครับ เอาขึ้นไม่ได้นะครับ แล้วก็ครั้งหนึ่งก็ ตะของ้างนะครับ ถึงไม่ได้ปลาก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ถือว่าเราได้ ออกมาทำในสิ่งที่เรารักนะครับ แต่ว่าผมต้องกลับมาซ้ำไม้นี้แน่นอนครับ ครับผมเพราะว่าปลาเข้าสองทีนะครับ ฝาก กดติดตามช่องช่างหลอยฟิชชิ่ง channel ด้วยนะครับ ฝากด้วยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่องตกปลาเล็กช่องนี้แล้วก็ทำ อาหารแบบบ้านๆลง ด้วยนะครับ ฝากด้วยครับ ขอบคุณที่รับชม ครับผม ขอบคุณครับ เอาไปเก็บของกลับบ้านกันครับ